ครับสวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับ แบบชนิดสามมิตินะครับ หรือเหรียญกษาปณ์แบบ สามดี นะครับ ซึ่งนะครับใน ประเทศไทยเรานะครับ เหรียญกษาปณ์แบบสามมิตินะครับที่เป็นเหรียญแรกนะครับในผลิตครั้งแรกนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เหรียญที่ผลิตได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกนะคือคือเหรียญกษาปณ์นะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเป็นชนิดกษาปณ์สองสีแบบ ที่ท่านอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ผลิตสำเร็จนะครับ ซึ่งไม่ได้ปั๊มที่โรงกษาปณ์ในประเทศไทยนะครับในเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะมี แต่ตอนภาพนิ่งให้ดูนะครับ เ, เรามาดูลักษณะของเหรียญกษาปณ์สามมิตินะครับอันนี้นะครับคือเหรียญเอเชียนเกมนะครับ ครั้งที่สิบสามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ก็คือการมันเริ่มต้นจากสามมิติก็คือเริ่มจาก นะครับการแกะพิมพ์นะครับ ซึ่งนะครับ ในเหรียญนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับไม่ได้ปั๊มที่ประเทศไทยนะครับในเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่สิบสามนี่มีการผลิต วาระที่หกวาระที่เจ็ดวาระที่แปดนะครับสามครั้ง ซึ่งวาระที่หกซึ่งทำครั้งแรกนะครับใช้ที่จะนำเป็นของขวัญเป็นของที่ระลึกให้กับนักกีฬาที่มาแข่งร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับ จะผลิตที่โรงกษาปณ์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โรงกษาปณ์ที่เดียวกันกับที่ผลิตเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นะครับอันนี้ผมก็ว่าจะไม่พูดนะครับเพราะว่าคนที่ต้องเปิดเผยในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นนะครับข้อมูลของ ทางกรมธนารักษ์เขานะครับ นะครับ ซึ่งนะครับมีเขามีบันทึกไว้อยู่นะครับในพิพิธภัณฑ์โรงกษาปณ์คุณานุรักษ์นะครับ เราจะเห็นนะครับไม่ใช่ว่าจะ นี่นะครับหลังจากปีสามสามแล้วนะครับ ยังมีที่ผลิตเป็นเหรียญสามมิติอีกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แต่จำนวนการผลิตเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับในเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับก็จะมีลักษณะเหมือนกันกับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นะครับลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็คือนะครับ มันจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญ เนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ ซึ่งนะครับอันที่เป็นสีเงินนั้นนะครับจะเป็นคิวโปนิกเกิล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เออจะเป็นทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในที่ที่เหรียญที่เป็นเนื้อสีเหลืองนั้นนะครับ จะเป็นนะครับ นิกเกิลนะครับจะเป็นนิกเกิล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเป็นทองแดง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ นี่ นะครับ มัน ลักษณะนะครับของเหรียญนะครับ ให้สังเกตนะครับตรงวงขอบรอยต่อนะครับ อของเหรียญนะครับวงขอบรอยต่อนะครับ เรื่องวงขอบนอกวงขอบในนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือผมเทียบให้เห็นกับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ อักษรทุกตัวนะครับจะนูนสูงขึ้นนะครับ วงขอบรอยต่อนะครับจะเป็น slope นะครับ slope ลงมานะครับ นะครับ ให้ท่านเห็นพระบรมรูปนะครับจะนูนเด่นชัดขึ้นนะครับ นะครับนูนเด่นชัดขึ้นเหมือนกับเป็นภาพถ่ายนะครับ นะครับลักษณะนะครับเหมือนเป็นภาพถ่ายนะครับ เป็นภาพเสมือนจริงนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับจำนวนการผลิตในเหรียญเอเชียนเกมนี้ผมก็ไม่ทราบไม่มีจำนวนระบุรู้แต่ว่าผลิตมาเนี่ยในเหรียญสามมิตินี้คือนำมาแจกนักกีฬานะครับ แล้วที่ผลิต ครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ ก็คือผลิตเป็นเหรียญที่ระลึกให้ประชาชนใช้แลกเปลี่ยนหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะครับ มีการผลิตด้วยกันนะครับวาระที่หก เจ็ด แปดด้วยกันนะครับ ผลิตด้วยกันสามครั้งนะครับในเหรียญเอเชียนเกมนะครับ อันนี้ท่านดูเทียบด้านหลังนะครับ ขอกับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นะครับ ลักษณะของตัวอักษรตัวเลขนะครับจะเหมือนกันนะครับ ไม่มีจุดที่แตกต่างกันลักษณะของ การนูนเด่นของนะครับ แม้แต่นะครับแม้แต่เนื้อของโลหะก็เป็นเนื้อโลหะ สัดส่วนในการผสมเหมือนกันนะครับ นะครับโรงกษาปณ์ที่ใช้ปั๊มก็เหมือนกันนะครับเป็นโรงกษาปณ์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นะครับถ้าเหรียญ ให้สังเกตตรงการ slope ของเหรียญรอยต่อนะครับ ถ้าเหรียญไหนที่ปั๊มที่โรงกษาปณ์สวิตเซอร์แลนด์นะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตรงรอยต่อระหว่างสีเหลืองกับสี เงินนะครับจะเป็น slope นะครับเป็น slope ชันลงมาตั้งแต่ขอบเหรียญนะครับ นะครับ คือ นะครับตามที่ก็ภาพตามที่เห็นเลยนะครับก็คือทุกอย่างจะนูนเด่นชัดขึ้นมานะครับ ถ้าเราใส่แว่นสามมิติดูนี่จะเห็นเป็น ภาพพระองค์ท่านยื่นออกมาเลยนะครับเป็น เหมือนเราดูหนังสามมิตินะครับ นะครับ วิธีที่ทดสอบว่าเหรียญของท่านใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ไม่ยากนะครับ ใส่แว่นสามมิติดูนะครับจะเห็นเลยนะครับตัวหนังสืออะไรนี่จะยื่นออกมาเหมือนกับเราดูหนังสามมิตินะครับ อันนี้ผมนำให้ท่านดูนะครับ ท่านใดมีแว่นสามมิติใส่ได้เลยนะครับท่านจะเห็นอย่างที่ผมว่าไหมนะครับ นะครับ นะครับท่าน หรือท่าน ไม่มีแว่นสามมิติก็ซื้อหาซื้อแว่นสามมิตินะครับ ใส่ลองดูครับว่าจะเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ ไม่ต้องเชื่อผมอีกนะครับ ถ้าใช่ก็กรุณากดไลค์กดนี้ให้ผมด้วยนะ <laughs> นะครับ จะให้ผม บอกว่าแว่นสามมิติซื้อที่ไหนก็ โอ้โห ไม่ยากนะครับทำเองก็ได้นะครับแว่นสามมิตินะครับใช้เลนส์สองใช้เลนส์แก้วสองสีนะครับสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ อยู่คนละฝั่งคนละเลนนะครับ ก็เป็นแว่นสามมิติแล้วนะครับ หา ทำเองก็ได้นะครับเป็นแว่นกระดาษนะครับ ให้ท่านดูนะครับท่านจะเห็นว่าตัวหนังสือยื่นออกมา ลวดลายพิมพ์เนี่ยยื่นออกมาเหมือนที่ผมว่าไหมนะครับ นะครับ นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไม่ใช่แค่ปีสามสามนะครับ ไม่ใช่แค่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ในเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับแบบชนิดสีเดียวนะครับ ก็ผลิตมานะครับในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองในเหรียญครบในหลวงครบรอบ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ ครบหกรอบนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็เป็นเหรียญ สามมิตินะครับผลิตออกมานะครับเป็นเหรียญสามมิติเช่นเดียวกันนะครับ ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็ใช่นะครับในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าก็มีนะครับ เป็นเหรียญสามมิตินะครับ ซึ่งนะครับ สาเหตุที่นะครับ เหรียญปีสามสามนะครับ ผลิตออกมาแล้วนะครับแจกเอกอัครราชทูตนะครับประจำประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ นะครับ ประจำเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยนะครับแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาการเรื่องการ ปั๊มเหรียญกษาปณ์นะครับการสร้างเหรียญกษาปณ์ของไทยนั้นได้ถึงขั้นสากลแล้วนะครับก็คือเป็นเหรียญสามมิตินะครับ ไม่ใช่ว่า แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยผลิตเหรียญกษาปณ์สองสีได้แล้ว มันไม่ใช่นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็